ภาที่เคารพครับท่านก็คงจะวินิจฉัยได้แล้วนะครับผมจะยังไงก็นะครับจะว่าไม่ปิดประชุมก็บอกเขาไปเลยครับว่าไม่ปิดแล้วนะครับท่านขอความกรุณาครับผมจะได้อภิปรายต่อ
นะ เชิญท่านชาดาเชิญฮะเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ที่ผมแปรยติอย่างนี้เนื่องจากผมเห็นว่าบ้านเมืองนี้ มันจะเดินต่อไปไม่ได้ วันนี้ ท่านก็เห็นอยู่แล้วสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่ที่แก้ปัญหาของประเทศแต่สภาผู้แทนราษฎรเป็นที่สร้างปัญหาของประเทศ นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ผมเรียนด้วยความเคารพว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริง ถ้าเราทุกคนยังอาศัยทิฏฐิยังอาศัยตัวกูเป็นที่ตั้งบ้านเมืองนี้ก็จะตันอีกเหมือนกันผมเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ ผมขอพูดหน่อยนะครับพ่อฝ่ายค้านที่รักทั้งหลาย ผมขอพูดหน่อยเดียว ผมขอพูดผมจบแล้วผมจะกลับบ้านรอมาวันนึงแล้วเมื่อกี้บอกว่ากูพูดมากมึงก็ที่พูดมากในสภาในที่กรรมาธิการกูพูดครั้งเดียวจริง แม่งจะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ขึ้นนะเนี่ยรอมาวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านมติก็จะไม่ลง ขอพูดหน่อยเนี่ยขอแล้วให้ไหวเลยเนี่ย ท่านประธานครับ ชีวิตผมนะผ่านมาอย่างที่พวกคุณเจอเนี่ยมันน้อยนัก ผมยังให้อภัยได้ ถามว่าวันนี้ ถ้าไม่ให้อภัยกันไม่ยอมรับกันมันจะเกิดอะไร มันกำลังจะวิบัติ มันกำลังจะวิบัติครับ ผมไม่ว่านักการเมืองวันนี้แม้แต่ระบบราชการมันก็เจ๊งไปแล้วกับประเทศนี้ ไม่ต้องอะไรมากครับท่านอภิสิทธิ์ท่านสุเทพเนี่ยโดนดำเนินคดีอ่ะ มันตลกบัดซบนี่คือตัวอย่างถามว่าคนทำก็ผิดไหมเขาไม่ผิดหรอกเพราะเขาก็เคยโดนกระทำมานะครับ วันนี้ผมถึงบอกว่าแต่หลักของประเทศมันกำลังพัง ก็คือข้าราชการขบวนการยุติธรรม มันกำลังจะพังแล้วต่อไปมันก็จะพังหมด ปัญหาคือว่าเพราะพวกเรานี่แหละครับไม่ใช่เกิดจากใคร เพราะพวกเรานี่แหละครับท่านมันทำให้ปัญหามันไม่จบผมถามว่าในเมื่อไม่จบเนี่ยใครได้ประโยชน์ หรือมีคนได้ประโยชน์จากความขัดแย้ง ผมแปลยติมา มีถามว่าทำไมใช้ชื่อพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร ผมไม่ทราบว่ากฎหมายห้ามหรือเปล่า แต่ผมเปิดดูก็ไม่มีแต่ผมรับความจริงครับ ผมรับความจริงปัญหามันเกิดตรงนี้ เขาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเขาโดนปฏิวัติก็เขาก็ต้องต่อสู้ของเขา ผมก็บอกว่าแต่ผมให้เฉพาะทักษิณไอ้คดีต่อเนื่องนะไม่เอา นะครับผมก็บอกงี้เรียนด้วยความเคารพว่า ผมเอง เห็นสภาพม็อบเมื่อไม่นาน ผมก็ทุเรศลูกตาเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนไม่อยากมองม็อบก้มลงกราบขอไปไปเอาข้าว สภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นกับประเทศนี้บ่อยเกินไป ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งม็อบ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ผมก็เลยเสนอให้รัฐจัดสถานที่ในการชุมนุมถ้าไม่อย่างนั้นประเทศนี้เดี๋ยวก็พรบความมั่นคงเดี๋ยวก็พรบความมั่นคงนะครับมันก็ไม่จบ ผมเรียนด้วยความเคารพ วันนี้ ผมเคยพูดบอกตลอดเวลาว่าถ้าบ้านนี้มันเกิดอะไรขึ้นคนที่รับผิดชอบ และต้องรับผิดชอบโดยตรงคือนักการเมืองทุกคน ที่ผมพูดวันนี้ผมไม่ได้ไปเอาใจนายกทักษิณนายกทักษิณนะผมติดคุก นะครับแต่ผมถือว่าหลักการให้อภัย ผมเองชีวิตผมพ่อผมถูกฆ่าตายแม่ผมก็ถูกฆ่าตายพี่ชายผมก็ถูกฆ่าตายเมื่อไม่นานนี้ก็ลูกก็ถูกฆ่าตาย แต่ผมไม่คิดอะไรครับ ผมตามหาคนฆ่าพ่อผมด้วยความโกรธแค้นก็ไปเจอเจอก็แก่สภาพดูไม่ได้ผมก็อภัยจิตผมก็สบาย ถ้าเรายังไม่มีจิตของความอภัย เรื่องลูกชายผมคดีชนะเขาขี่ได้แพ้ครับ ผมยังรับสภาพเลย เพราะผมไม่อยากเป็นทุกข์ เพราะผมไม่อยากเป็นทุกข์ผมโตมาด้วยคติที่ว่าใครฆ่าคิดฆ่ากูกูต้องฆ่ามึง ชีวิตผมก็ไม่เคยมีความสุข ผมเห็นกับตาเมื่อผมเจ็ดขวบมีคนมาบอกพ่อผมว่าเขาจะฆ่ามึงพ่อผมบอกลูกเขายังเล็กแต่พ่อผมลืมไปครับว่าลูกแกก็ยังเล็ก แล้วพ่อผมก็ถูกฆ่าตายนั่นคืออคติในหัวใจผมผมถือว่าใครก็ตามที่เข้ามายุ่งกับชีวิตผมผมสู้ทั้งนั้น แต่วันหนึ่งผ่านไปผมก็รู้ว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ แล้วเรายังมีแบบนี้ในสังคมนี้อีกมากมาย เรายังมีลูกทหารตำรวจเรายังมีคนเสื้อนั้นเสื้อนี้ที่ตาย แล้วพี่น้องเขาลูกหลานเขามีความอาฆาตแค้นในหัวใจ ผมพูดได้เลยครับแม่ผมเลี้ยงผมมาดี ถ้าไม่งั้นชีวิตคงไม่ไปเป็นผู้แทนหรอกครับ คงจะอยู่ในคุกหรือจบที่ไหนสักแห่ง ผมเรียนด้วยความเคารพว่าแล้วเด็กพวกนั้นหรือปัญหาพวกนั้นที่มันก่ออยู่ในลูกหลานที่พวกเรามองไม่เห็นเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับสังคมอีกมากมาย ผมถึงบอกว่า พอเถอะครับหยุดเถอะครับ มันช้ำมาแล้วพอสมควร วันนี้มันอยู่ที่ผมเคยพูดตลอดว่าอย่าถามว่าเรื่องนี้จะจบยังไง ถามว่าเราจะทำให้เรื่องนี้จบยังไงแค่นั้นเองเราต้องยอมรับความจริงครับ ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อถึงท่านนายกทักษิณ ใครก็อยากกลับบ้าน ผมเคยหนีคดีครับฝันที่สุดคือบ้าน มีพันล้านหมื่นล้านคงเจอลูกไม่มีความสุขเท่าที่บ้านตัวเองหรอก ผมเรียนด้วยความเคารพว่าวันนี้ผมอยากเห็นจริงๆครับอยากเห็นพวกเรา ทำความเข้าใจกันนะครับ ผมเองไม่เคยเห็นด้วยการปิดอภิปราย แต่วันนี้มันก็เหลือเกินจริงๆครับผมก็พูดด้วยความเคารพ ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองผมพยายามอยู่ตรงกลางแล้วก็รักและเคารพทุกคน ผมไปคุยกับท่านนายกอภิสิทธิ์ก่อนอนุญาตเอ่ยนามท่านท่านก็ เข้าใจผมก็ยังภูมิใจว่าท่านเป็นคนที่มีเหตุผล นะครับ ผมเรียนแล้วผมผมอยากเห็นสิ่งต่างๆมันมันจบครับด้วยความเคารพจริงครับท่านประธานวันนี้ผมทำหน้าที่และขออนุญาตไม่ลงมติครับม็อบรออยู่ที่บ้านเหมือนกันครับด้วยความเคารพครับ